สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะทุกท่าน มาเด้อค่ะ แกงอ่อมกบใส่สายบัวฝีมือพี่สาวค่ะทุกท่าน แซ่บบ่ เบิ่งเด้อค่ะเด้อ ฝีมือพี่สาวค่ะ พี่สาวทำกับข้าวอร่อยมากค่ะทุกท่าน เอาอูไว้ดนบ่จ้ะนี่
จ้า เจ้าเศร้า ยังคนสิได้
เอาหนูบ่ฮู้แน่นี่ว่าสายบัวมันอุได้
ต้องอุให้มันสุก
ติ เคยกินแต่ต้มแกงสายบัว
เติมน้ำได้บ่ เติมน้ำได้บ่
แล้วได้ค่ะ เติมเลยค่ะ ใส่ไปเลยจ้ะ โอเค
อันนี้ก็บ่คน
โอ้ พี่สาวทำกับข้าวอร่อยค่ะเพื่อนๆ พี่สาวทำกับข้าวขายด้วยนะคะ หน้าพระราม 9 ค่ะ มีน้ำพริกด้วยนะคะ น้ำพริกอร่อยอร่อยค่ะ ทางเข้า เอาพี่เขาเอิ้นหยังก่อทางเข้าซอย หม่องขายของแหม
พระราม 9 ซอย
ค่ะ ปากซอยพระราม 9 ซอย 17 นะคะ ทุกท่านเพื่อนๆ จ๋า ใครผ่านไปแวะมาก็เยี่ยมไปซื้อได้นะคะ น้ำพริกค่ะ น้ำพริก น้ำพริก มีทุกน้ำพริกเลยนะคะ ของพี่สาวค่ะ น้ำพริกของยายปรางสั่งได้ด้วยเนาะพี่เนาะ ขายบ่ซื้อขายของพร้อมได้บัดนี้
ขายนี่ก็เลยต้องออกไป
จ้ะ
ขายอยู่กับหม่อง
ขายอยู่กับที่ค่ะ พระราม 9 ซอย 17 นะคะ ตรงเซเว่นนะคะ แซ่บค่ะทุกท่าน ขายดีด้วย แต่อันนี้คือแกงสายบัวไส้กบ มีทุกเสียงได้อยู่นี่ผสมผสานเสียงธรรมชาติ
ข้าวแล้วเด้อเดี๋ยวไปดูใส่ให้เบิ่ง ผมคือ
ใส่ข้าวคั่วบ่จ้านี่
บ่จ้ะ
โอ้
สารแท้คนร้อยเอ็ดค่ะ
พี่สาวทำกับข้าวอร่อยมากค่ะทุกท่าน ถ้ามากทมก็ได้กินฝีมือพี่สาวอร่อยอร่อยจ้ะ
โอ้ยที่รถ
โอ้ย
ไหว
เจ้าก็ขี่รถแฮงแต่ละปะใหญ่
สองบาทจะให้เดี๋ยวมันเป็น
ค่ะทุกท่านจ๋าคลิปนี้ก็ แค่นี้ก่อนนะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับนกไร้รังพาเที่ยวด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปค่ะ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ